ล่าสุดครับโอ้โหจริงๆเขาทั่วประเทศก็ได้รู้มาว่าน้องมิลลีนี่ได้ไปเล่นเทศกาลดนตรีหนึ่งที่เป็นระดับโลกเลย คือโคเชล่า
ค่ะ
ที่ ยู เอส เอ
U S A
โอ้โหเนี่ยครับแล้วเป็นคนไทยคนแรกเลยนะครับที่ได้ไปเล่นงานแบบนั้นงาน international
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 and international.
international
Great.
คนต่างชาติมากันเยอะ
คนต่างชาติ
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 คนต่างชาติมากันเยอะมากเลย
Great.
เพราะฉะนั้นเนี่ยน้องมิลลิภาษาอังกฤษนี่ก็ต้องได้ใช่ไหมครับ
ได้ค่ะ
โหย
แน่นอนอยู่แล้ว
งั้นอย่างอย่างสีเหลือง
Yellow.
นี่เห็นไหมครับแล้วถ้าอย่างเอ่อเตา
Anglo.
นี่เห็นไหมครับเตาภาษาอังกฤษคืออังโล
Anglo.
ไม่ใช่อังโล
Anglo.
อังโล
Anglo.
อังโล
Yeah. Oh เก่งมากเลยค่ะ
เป็น
มันค่อนข้างยากนะคะโอ้พี่
อ่ะพี่พี่พี่เคยไปมาเหมือนกันอ่า
เป็นลูกครึ่งหรือเปล่าคะ
ใช่ครับพี่ลูกครึ่งพี่พ่อพ่อเป็นแขก
อ๋อครึ่ง แค่แค่แม่
แม่เป็นเด็กเสิร์ฟอยู่ในร้านแล้วก็ได้
ว้าว เป็นเด็กเสิร์ฟ
ได้กันแล้วพี่ก็ออกมาจากร้านใช่
อืมได้กัน เอามาจากลานเลย
ครับ
ว้าว
อ่า
romantic
โรแมนติกมาก
romantic.
Buff talk.